ถ้าอยากเรียนรู้ทักษะ ต้องหมั่นดูหมั่นถามหมั่นทำให้ให้ผมลอง ชายชราทำท่าทางดูถูกแต่หารู้ไม่ว่าเด็กชายกำลังจะทำสิ่งที่น่าทึ่งเห็นเพียงแค่เขาหรี่ตาและรวมพลังที่ฝ่ามือวินาทีต่อมามีดก็ลอยเข้ามาอยู่ในมือของเขาและในขณะที่เขาเหวี่ยงมีดลงแล้วก็ผ่าม้าออกเป็นสองซีกตรงนั้นเลย ตอนนั้นเองตาแก่ก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอวดเก่งต่อหน้าผู้เชี่ยวชาญ แต่ชายหนุ่มคนนี้ไม่เพียงแต่มีวิชาดาบที่สูงส่งยังเป็นจอมวางแผนแกล้งโง่ วันนั้นเขาขี่ม้าปรากฏตัวขึ้นในเมืองแปลกหน้าแห่งนี้ชาวบ้านไม่ได้เจอคนนอกมานานทุกสายตาจับจ้องไปที่เขาชายหนุ่มเขินอายจูงม้าเข้ามา เขามารับตัวภรรยาแต่เขาไม่รู้จักชื่อภรรยาและพ่อตาเขาจำได้เพียงว่าก่อนตายพ่อของเขาได้บอกไว้ว่าภรรยาของเขามีไฝที่บั้นท้ายส่วนพ่อตานั้นขาเป๋ ลุงใหญ่ คุณรู้จักคนคนนี้ในเมืองนี้ไหมไม่รู้จัก ไม่มีใครแบบนั้นในเมืองนี้หรอกฉันคงจำผิดเอง ไม่ใช่เมืองนี้แน่ๆพ่อฉันก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนก่อนตายดูจากท่าทางของช่างตีเหล็กก็รู้แล้วคนในเมืองระวังคนแปลกหน้ามาก จนกระทั่งมืดว่าเออถึงหาที่พักได้ แต่พอสาวน้อยเปิดประตูเห็นเขาแต่งตัวสอมซ่อนึกว่าเขามาขอทานก็เลยไล่เขาไปด้วยความรำคาญประตูปิดลงหลังจากนั้นไฮเกอร์เงินในมือตัวเองแล้วส่ายหัวอย่างจนปัญญาไม่มีที่ไป เขาจึงได้แต่นอนหน้าโรงเตี๊ยมเช้าวันรุ่งขึ้นตอนที่ห่าวไม่ออกไปเทน้ำ เธอก็เผลอเหยียบเท้าเขาทำให้เธอล้มลงเมื่อได้ยินเสียงเจ้าของโรงเตี๊ยมก็ออกมาตีพี่รองฉันไม่กี่ทีพอเห็นท่าทางเดินกระเพลกของอีกฝ่ายพี่รองก็จำได้ทันที ว่าเจ้าของร้านคือพ่อตาของเขาหยุดนะ พ่อตาครับ ตีแรงๆเลยพ่อตาครับ เหมยเอ๋อโกรธจัดคว้ากระถางเดินเข้ามาและทุบเขาจนสลบในจังหวะนั้นเองแขกไม่ได้รับเชิญก็ปรากฏตัวขึ้นในเมืองเขาคือยอดนักดาบมีนามว่าอิเตาเซียน ว่ากันว่าเขาวาดดาบเร็วมากฆ่าคนไม่เคยต้องใช้ดาบครั้งที่สองจึงได้ฉายาว่าอิเตาเซียน ชาวเมืองต่างพยายามหลีกเลี่ยงอิเตาเซียนแต่มีนักดาบสองคนมาหาเขาเป็นพิเศษพวกเขามาเพื่อล้างแค้นให้ทั้งหมู่บ้านทั้งสองก้าวเดินอย่างมั่นคง และหนักแน่นมุ่งหน้าไปหาอิเตาเซียนในดวงตาของอิเตาเซียนปรากฏแววดูถูกทุกวันมีคนมากมายมาท้าทายเขาและเขาคุ้นเคยกับการฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาสำหรับเขาคนสองคนข้างหน้านั่นเป็นแค่เครื่องสังเวยข้าตามหาเจ้ามาเจ็ดปี ลงมือได้เห็นเพียงชายคนนั้นค่อยๆชักดาบฟันไปทางอิเตาเซียนวินาทีต่อมาก็โดนอิเตาเซียนแทงทะลุท้องไม่มีใครมองเห็นทันว่าอิเตาเซียนออกอาวุธอย่างไรเมื่อภาพหยุดนิ่งอีกหนึ่งชีวิต ต้องจบลงด้วยคมดาบของอิเตาเซียนเห็นเพียงอิเตาเซียนค่อยๆเก็บดาบเข้าฝัก ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกับตาต่างรู้สึกขนลุกไปทั่วทั้งร่าง แม้แต่พรรคพวกของชายคนนั้นก็ยังหวาดกลัวจนหมดความกล้าที่จะท้าทายเขาชักดาบส่งให้รองหัวหน้า และคุกเข่าลง ขอร้องให้รองหัวหน้าไว้ชีวิตเขา แต่เขาดูเหมือนจะประเมินคุณธรรมของพวกโจรกลุ่มนี้สูงเกินไป เห็นเพียงรองหัวหน้าสะบัดมือขึ้นลง พรรคพวกก็ล้มลงจมกองเลือด หลังจากฆ่าคนแล้วทั้งสองก็จากไปอย่างใจเย็น กีบม้าเตะฝุ่นตลบอบอวน ความมืดมนยังคงปกคลุมอยู่ในใจของผู้คนในเมือง ไม่สามารถสลัดออกไปได้ ในอีกด้านหนึ่งเจ้าของร้านได้บอกกับไฮคา ว่าเขาเคยเป็นนักดาบภายใต้บังคับบัญชาของพ่อของไฮคา ต่อมาเขาได้รับบาดเจ็บจากภารกิจ จึงกลับมาที่เมืองซงฉีเพื่อเปิดโรงเตี๊ยม ในปีนั้นตอนที่พ่อของไฮคายังมีชีวิตอยู่ พวกเขาสำหรับเด็กสองคนที่ยังอยู่ในผ้าอ้อม ได้มีการมั่นหมายกันไว้แล้ว น่าเสียดายที่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไป พี่ไห่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากพ่อผู้ล่วงลับเลย ไม่มีความสามารถอะไรเลย ยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นคนแข็งกระด้างพูดน้อย และน้องสาวห่าวก็ไม่ได้มีท่าทีที่ดี กับพี่ไห่เลย เจ้าของร้านเลยคิดจะเบี้ยว พอได้ยินไห่กอพูดว่าจะมารับ น้องสาวห้าวเหมยกลับบ้านไปแต่งงาน เจ้าของร้านก็บ่ายเบี่ยงไม่ตอบ บอกให้ไฮกออยู่ต่อแล้วค่อยว่ากัน ทุกค่ำคืนไฮกอจะฝึกวิทยายุทธวิชาจือจือกิ้งเสินกงที่พ่อของเขาถ่ายทอดให้ก่อนตาย แต่สำหรับเถ้าแก่มันก็เปล่าประโยชน์ สู้ไปเรียนวิชาชีพอะไรสักอย่าง อย่างน้อยก็ยังเลี้ยงชีพตัวเองได้ วันต่อมาเถ้าแก่ก็เลยสอนให้ไฮคาสับเนื้อม้า ใครจะไปคิดว่าการสับเนื้อของไฮคาจะซุ่มซ่ามขนาดนี้ แม้แต่หาวเม่ยก็ยังทนไม่ไหว พี่ชายซุ่มซ่ามแบบนี้ได้ยังไง แบบนี้จะเสียเนื้อไปตั้งเท่าไหร่ มอง สายตาของพี่เฮยก็จับจ้องไปที่ ใบหน้าที่งดงามของน้องหอก นั่นคือสายตาที่เต็มไปด้วยความชื่นชมอย่างบริสุทธิ์ บางทีตั้งแต่วินาทีนี้ เขาเริ่มมีใจให้น้องหอแล้ว ทุกครั้งที่พูดถึงพ่อของพี่เฮย บนใบหน้าของเจ้าของร้านก็เผยให้เห็น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเคารพ วิชาดาบของพ่อข้าไม่มีใครเทียบได้ เร็วกว่าดาบของใครๆในโลก แม้แต่เซียนดาบมายืนต่อหน้าท่านก็ยังต้องเสียหน้า น่าเสียดายที่วีรบุรุษต้องจบชีวิตลงเร็วเกินไป เหลือทิ้งไว้เพียงลูกที่ไม่ได้เรื่อง เรื่องนี้ทำให้นายท่านเสียใจมาก เช้าวันรุ่งขึ้น นายให้ไหคาและหาวไม่ไปเลี้ยงม้า แต่กลับโดนเด็กคนอื่นเยาะเย้ย หาวเมย ยายเด็กผมเปียไม่มีใครคบ โอ้ย เรื่องนี้ทำให้หาวไม่รู้สึกว่าการอยู่ข้างๆไหคา มันน่าอายจริงๆ เธอโกรธวิ่งกลับบ้าน ยืนยันจะให้พ่อและไหคาไป เจ้าของร้านรู้ความในใจลูกสาว แต่เขาก็ไม่อาจหักหลังลูกของเพื่อนเก่าได้ ส่วนทางด้านนี้ไฮคาจูงม้าเดินอยู่ในทะเลทรายอันเวิ้งว้างเพียงลำพัง บางทีตั้งแต่วันที่พ่อเสีย เขาก็คงชินกับความโดดเดี่ยวแบบนี้แล้ว ตกเย็นห้าวไม่ก็มานวดเท้าให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านบอกกับเธอว่าไหเกอมาเพื่อรับตัวเจ้าสาว ถึงแม้หาวไม่จะรู้จุดประสงค์ที่ไหเกอมาที่นี่ แต่เมื่อได้ยินความจริงจากปากพ่อของตัวเอง หัวใจของหาวเม่ก็อดเจ็บปวดไม่ได้ เธอทิ้งพ่อของเธอไปแบบนี้ไม่ได้ แน่นอนว่าเจ้าของร้านก็จะไม่ยอมยกหาวไม่ให้เขาไปง่ายๆ แต่เพื่อให้ไหเกอมีที่พัก เจ้าของร้านก็เลยต้องให้เขาอยู่ต่อ แล้วก็สอนเขาหั่นเนื้อม้า เจ้าของร้านสับลงไปทีหนึ่ง ได้แค่รอยบากยาวแค่หนึ่งนิ้ว พอถึงตาเขาบ้าง เขากลับผ่าม้าออกเป็นสองซีกได้อย่างง่ายดาย เจ้าของร้านเพิ่งรู้ตัว ที่แท้พ่อของเขา ไม่ใช่ว่าไม่สอนอะไรเขาเลย เจ้านายรู้สึกเสียหน้า โมโหหันหลังเดินหนีไป เหตุการณ์นี้เผอิญให้ห่าวไม่เห็นเข้าพอดี ผู้หญิงในทะเลทรายมักจะนับถือคนที่แข็งแกร่ง ดังนั้นนับตั้งแต่วินาทีนี้ห่าวไม่ก็เกิดความรู้สึกดีๆกับไฮเกอร์ การพูดคุยระหว่างคนทั้งสองก็ดูเหมือนจะมากขึ้น พี่ชายคนที่สองเล่าเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับพ่อของเขาตอนที่พ่อยังมีชีวิตอยู่ ทำให้น้องสาวคนสุดท้องหัวเราะชอบใจ เจ้าของร้านรู้ว่างานแต่งงานกำลังจะเกิดขึ้น จึงลุกขึ้นยืนเพื่อให้ทั้งสองคนได้อยู่กันตามลำพัง เพื่อให้ทั้งสองได้มีเวลาส่วนตัว คนเลี้ยงม้าในทะเลทราย ก็เปลี่ยนจากหนึ่งเป็นสอง ในขณะเดียวกันก็ยังคงมีเสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานดังขึ้นเรื่อยๆ แต่ชายหนุ่มยังคงกังวลกับเรื่องหนึ่ง สะโพกของเธอมีไฝหรือเปล่านะ พ่อของฉันเคยบอกไว้ว่า ผู้หญิงคนไหนที่มีไฝที่สะโพก คนนั้นแหละคือภรรยาของฉัน ท่านพูดอะไรนะคะ พูดจบหญิงสาวก็สะบัดแส้และควบม้าไป แต่ไฮคาก็ยังยืนกรานที่จะรู้ความจริง ดังนั้นเขาจึงถือโอกาสตอนที่ห่าวไม่กำลังอาบน้ำแอบดูอยู่หน้าประตู แต่ดันพลัดตกลงมาจากกองไม้ ห่าวไม่ที่อยู่ข้างในตกใจร้องไห้เสียงดัง เจ้าของร้านโกรธมากจึงตีไฮคา ในที่สุดห่าวไม่ก็ห้ามไว้ ถึงแม้ว่าไฮคาจะทำผิดก็ตาม แต่เธอก็ทนไม่ได้ ที่จะเห็นเขาต้องทนทุกข์ทรมานทางกาย หัวใจสองดวงที่ไร้เดียงสาและบริสุทธิ์กำลังใกล้ชิดกันมากขึ้น ใครจะคาดคิดว่ารูปโฉมอันงดงามของห่าวเมยจะนำพาหายนะมาให้ ไม่นานนัก รองหัวหน้าและพี่น้องสองคน ก็มาดื่มเหล้าที่โรงเตี๊ยม รองหัวหน้าคิดร้ายกับห้าวไม่มาตั้งนานแล้ว เพื่อจะไล่หัวหน้าออกไป เขาจึงบอกให้หัวหน้าไปเลี้ยงม้า หัวหน้าไม่รู้ถึงแผนร้ายของเขา จึงออกไปโดยไม่ทันระวังตัว ทันทีที่หัวหน้าออกไป รองหัวหน้าก็บุกเข้าไปในครัว แล้วอุ้มห้าวไม่ออกมา มานี่ ปล่อยฉันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า พ่อครับช่วยผมด้วย ปล่อยฉัน ในช่วงเวลาคับขัน เจ้าของร้านหลังจากให้อาหารมาเสร็จก็เดินเข้ามา เขาไม่ลังเลที่จะพุ่งเข้าไป พยายามจะหยุดเขา แต่โจรขโมยม้ากลับ ชักดาบออกมาข่มขู่เขา เจ้าของร้านจึงต้องคุกเข่าลง ขอร้องรองหัวหน้าให้ไว้ชีวิตลูกสาว แต่รองหัวหน้ากลับเมินเฉยต่อคำขอร้องของเขา อย่าแตะต้องเธอ เมื่อได้ยินดังนั้น รองหัวหน้าก็ชักดาบทันที อยากจะจัดการเด็กเหลือขอคนนี้ สองคนนี้ไม่เคยประจันหน้ากับใครแบบนี้มาก่อน เลยโดนออร่าข่มขวัญของรองหัวหน้าทำให้ตัวสั่นไปหมด แต่ในแววตาของเขายังคงมีความมุ่งมั่น คือความตั้งใจที่จะปกป้องผู้หญิงคนหนึ่ง ไอ้เด็กเวร ชดาบออกมา รองหัวหน้าแก๊งยื่นมือตบเขาไปหลายที หล่อนเป็นเมียฉัน ผู้หญิงสวยขนาดนี้ ได้นอนกับหล่อนแล้ว ไอ้สารเลวเองนี่มันโชคดีจริงๆ วินาทีต่อมารองหัวหน้าแก๊งก็ชักดาบฟันเข้าใส่เขา ในจังหวะที่ดาบฟาดฟันกัน กาน้ำชาถูกกระแทกจนล้ม หยดเลือดสีแดงสดหยดลงบนพื้นไม้ รองหัวหน้าค่อยๆก้าวออกมา ทุกคนคิดว่าคนที่ล้มลงจะเป็นพี่หาย แต่ใครจะไปคิดว่าในวินาทีต่อมา รองหัวหน้ากลับเซล้มลง พี่หายฆ่ารองหัวหน้า ทุกคนต่างตกตะลึง และความหวาดกลัวก็ก่อตัวขึ้นในใจ รองหัวหน้าตายแล้ว ซึ่งหมายความว่าอิทธิฤทธิเทวดาต้องมาล้างแค้นแน่ ด้วยวิธีการของเขา ฉันเกรงว่าเขาจะฆ่าทุกคนโดยไม่เหลือใคร ถึงตอนนั้นทุกคนในเมืองจะไม่มีใครรอด ลูกน้องสองคนเห็นดังนั้น ก็รีบร้อนกลับไปรายงานอิทธิฤทธิเทวดาทันที โดยไม่ทันได้เก็บศพด้วยซ้ำ คืนนั้นชาวบ้านในเมือง ได้มารวมตัวกันเพื่อปรึกษาหารือว่าควรทำอย่างไร พวกเขาคิดว่าวิธีที่ดีที่สุด คือการส่งตัวไฮคาออกไป การเสียสละคนเดียวเพื่อช่วยเหลือคนนับพัน ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอ ส่วนที่โรงเตี๊ยม เจ้าของโรงเตี๊ยมกำลังจัดงานแต่งงานให้ไฮคากับหาวเหมย ถึงแม้ว่าพี่ไฮจะก่อหายนะใหญ่หลวงที่ไม่อาจแก้ไขได้ แต่เจ้าของร้านรู้ว่า เขาเป็นคนที่ฝากฝังห้าวไม่ได้ ห้าวเมย จากนี้ไป ลูกเป็นคนของเขาแล้ว ตราบใดที่เขายังมีชีวิตอยู่ลูกก็ต้องมีชีวิตอยู่เช่นกัน อาไห่ ข้าฝากน้องสาวไว้กับเจ้า จากนี้ไปเจ้าต้องดูแลน้องให้ดี เด็กหนุ่มสาวผู้ไร้เดียงสาบริสุทธิ์ทั้งสอง ได้มาพบกันเช่นนี้ แต่อนาคตที่รอพวกเขาอยู่หาใช่ความสุขสดใสไม่ แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความเป็นความตายที่ไม่อาจรู้ได้ เพื่อหนีการตามล่าของอิตาเซียน พวกเขาต้องรีบออกจากเมืองซองชี ใครจะคิดว่าเช้าวันรุ่งขึ้น ตอนที่พวกเขากำลังจะออกเดินทาง ประตูถูกชาวบ้านปิดล้อมไว้หมดแล้ว ท่านนักดาบ พ่อแม่และญาติพี่น้องในเมืองซองชี คุกเข่าขอร้องท่าน ท่านไปไม่ได้ แกฆ่าพี่น้องของนักดาบเซียน แกเพิ่งไปเขาก็มา พวกเราจะพูดกับเขายังไงดี พูดแล้วชาวบ้านก็ยกย่องอาหายขึ้นหิ้ง บอกว่าวิทยายุทธของเขาสูงส่ง ถ้าสามารถอยู่กำจัดนักดาบเซียนได้ สำหรับทั้งเมือง ล้วนเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ แต่ถ้าหากเขาโชคร้ายตายในการประลอง ก็ถือว่าได้ชดใช้ให้กับอิตาเซียนแล้ว เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ เจ้าของร้านรู้ว่าพวกเขาหนีไม่พ้นแน่ แต่ไฮเกอร์เป็นแค่เด็กหนุ่ม จะไปเป็นคู่ต่อสู้ของอิตาเซียนได้อย่างไร ในตอนนั้นไฮเกอร์นึกถึงซาลิเฟย คนที่เขาเคยพบเจอครั้งหนึ่ง เขาอาจจะเก่งพอที่จะเทียบกับยิปต่อเซียนได้ ดังนั้นเขาจึงคิดจะไปเชิญซาลิฟง ใครจะไปคิดว่าชาวบ้านจะเข้าใจผิดคิดว่าเขาจะหนี ทุกคนจึงกรูเข้ามารุมล้อมเขาอีกครั้ง ทุกคน ทุกท่าน เขาจะไปตามซาลิฟงมา ชาวบ้านยังคงไม่เชื่อคำพูดของเฒ่าแก่ร้าน จนกระทั่งเจ้าของร้านบอกว่าเขาได้ยกเฮ้าเมยให้แต่งงานกับไห่เคอแล้ว ตอนนี้ไห่เคอเป็นลูกเขยของเขา ถ้าไห่เคอไม่กลับมาจริงๆ เขาและเฮ้าเมยจะเอาวัวไปพบอิเตาเซียน ชาวบ้านได้ยินดังนั้นจึงยอมให้ไห่เคอไปตามหาซาลีเฟย ตอนนี้ซาลีเฟยกำลังกินฟรีอยู่ที่โรงเตี๊ยม เพราะเขากินฟรีบ่อยมาก เจ้าของร้านไม่ยอมขายเหล้าให้เขา เขาก็เลยหมุนมีดสั้นแล้วปามัน ปักลงตรงหน้าเจ้าของร้าน ดูสิ จำได้ไหม ทำจากเงินนัก ต่อให้ข้านอนกับผู้หญิงทุกคนในหมู่บ้านของเจ้า ก็ยังไม่เท่าข้ามีดเล่มนี้หรอก รินเล่า แต่ปรากฏว่านายหญิงไม่ได้รู้สึกขอบคุณเลย เห็นว่าบรรยากาศเริ่มอึดอัด ทันใดนั้นเองก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงเตี๊ยม เมื่อรู้ว่าอีกฝ่ายได้ล่วงเกินท่านอิเตาเซียน ซาลีเฟยก็แสดงสีหน้าเปลี่ยนไป เห็นได้ชัดว่าอิเตาเซียนเป็นคนที่เขาไม่ควรยุ่งเกี่ยวด้วย แต่เพื่อที่จะหลอกเอาเงินจากชายหนุ่มคนนี้ ซารีสาบานว่า ถึงแม้จะไม่มีเรื่องนี้ ยังไงเขาก็ต้องฟันทีนสักทีอยู่แล้ว หลังจากโมเสสเขาก็เผยจุดประสงค์ที่แท้จริงออกมา เอาเงินมาไหม เอามาหมดแล้ว ฉันยังติดเงินร้านของยายนั่นอยู่ แค่แกไปได้ พ่อมีฉันจะจ่ายเงินให้แก หลังจากรับเงินซาลิเฟยและพี่ไฮนัดกัน ว่าอีกสองวันจะเจอกันที่เสาธงคู่ พี่ไฮคิดว่าครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่ จึงควบม้ากลับเมือง ตอนนั้นอิทธิฤทธิ์ดาบเดี่ยวหลังจากได้รับข่าว ก็พาลูกน้องออกเดินทาง เมื่อรู้ข่าวว่าซาลีเฟยจะมาจัดการกับอิเตาเซียน ชาวบ้านก็โล่งใจกัน พวกเขามารวมตัวกันกินเลี้ยง พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ว่าตกลงใครจะเก่งกว่ากันระหว่างอิเตาเซียนกับซาลิเฟย ความเป็นความตายของคนอื่นในสายตาพวกเขา เป็นแค่เรื่องคุยเล่นหลังอาหาร พวกเขายังพนันกันเรื่องนี้ด้วย เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วสองวันต่อมาไฮคานั่งอยู่ใต้ธงสองสีมองไปยังที่ไกลๆ แต่ซาลี่เฟยยังไม่ปรากฏตัว ในใจของไฮคาเริ่มหวั่นใจและกังวลมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนที่ห่าวไม่นำอาหารมาให้เขา เขาก็ไม่มีอารมณ์จะกิน ในตอนนี้ร่างของอิเตาเซียนและคนอื่นๆ ปรากฏขึ้นในสายตา พี่ไห่กระวนกระวายใจนั่งไม่ติด เขารู้ว่าซาลีผีผิดสัญญา ซึ่งก็หมายความว่า เขาต้องเผชิญหน้ากับยิปเตาเซียนเพียงลำพัง ชาวบ้านพอเห็นยิปเตาเซียนมาถึง ก็รีบวิ่งกลับบ้านปิดประตูใส่กลอน เหลือเพียงพี่ไห่ที่ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มโจร ลูกน้องคนหนึ่งชี้นิ้วไปที่พี่ไห่คุยกับท่านนิดาเซียนสองสามคำ ดูเหมือนกำลังคุยกับเขา ไอเด็กนั่นแหละที่ฆ่ารองหัวหน้า แต่ตอนนี้ซาลิเฟยกลับไปหลบแดดอยู่หลังเขา นิดาเซียนเดินช้าๆไปหาไฮเกอร์ ไฮเกอร์เครียดจนเหงื่อแตกพลั่กๆ แต่ใครจะไปคิดว่าตอนนี้เจ้าของร้านกลับถือมีด อี้หลิวเดินกระเพลกออกมา เขาไม่อาจทนดูลูกเขย ต้องไปตายได้ เห็นดังนั้นห่าวเมื่อจึงอ้อนวอนพ่ออย่าเข้าไปใกล้ แต่เธอถูกชายชราคนหนึ่งจับตัวไว้ เผชิญหน้ากับเจ้าของร้านที่กำลังเดินเข้ามาหา ยี่เตาเซียนยิ้มเยาะอย่างดูถูก พี่น้องของแกนะข้าเป็นคนฆ่าเอง ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ลงมือได้ เห็นเพียงอิเตาเซียนชักดาบอย่างรวดเร็ว แทงเข้าที่หัวใจเจ้าของร้านในพริบตา ห้าวไม่ดิ้นหลุดจากคนที่จับตัวเธอไว้ เธอวิ่งไปหาเจ้าของร้านโดยไม่สนใจสิ่งใด ถึงแม้ว่าอิเตาเซียนจะไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ แต่ก็ไม่ถึงกับลงมือกับเด็กสาว มันก้าวข้ามศพเจ้าของร้านไปหาไฮคา แต่ช่างตีเหล็กเรียกมันไว้ มันยังเป็นแค่เด็ก อยากแก้แค้น ก็รอให้มันโตก่อนก็ยังไม่สาย พวกม้าโจรจะไม่มาพูดเรื่องคุณธรรมกับเอ็งหรอก วันนี้ใครขวางทางข้าต้องตาย พูดจบมันก็ฟาดดาบลง เลือดของช่างตีเหล็กกระเด็นใส่หน้าเขา อิเตาเซียนรู้สึกชื่นชมความกล้าหาญของช่างตีเหล็ก ก่อนไปเขายังตบไหล่ชายคนนั้น ช่างตีเหล็กล้มลง เมื่อเห็นอิเตาเซียนกำลังเดินเข้ามาใกล้ไฮเกอร์ ชายขี้เมาประจำเมืองก็เดินมาทางด้านหลังไฮเกอร์ และเทเหล้าลงบนหัวของเขา เขากำลังพยายามปลุกความกล้าหาญของไฮเกอร์ จากนั้นชายขี้เมาเดินโซเซเข้าไปหาอิเตาเซียน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าไม่ได้เมาสักหน่อย ไม่เชื่อท่านดูสิ เท้าข้ายังไม่แดงเลย อิเตาเซียนใช้ปลายดาบเขี่ยไหเหล้าของชายขี้เมาขึ้น แล้วดีดขึ้นไปกลางอากาศ รอจนกระทั่งไหเหล้าตกถึงพื้น ฟันมันออกเป็นสองส่วนด้วยดาบเดียว รวมถึงร่างของคนเมาเหล้าด้วย มีคนตายแทนผมแล้วสามคน ถึงแม้ไฮคาจะกลัว ก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดลุกขึ้นยืน แต่ทุกย่างก้าวของเขา ก็เหมือนกำลังก้าวลงสู่นรก จู่ๆฮาวก็คว้ามีดของเจ้าของร้าน พุ่งเข้าหาเดโอ ทิน ดวงตาของเขาดุร้าย ดูเหมือนจะรอให้ฮาวเข้ามาใกล้ เพื่อจะแทงเธอให้ตาย ไฮเซียรู้ว่าถ้าเขาไม่ทำอะไร ฮาวจะต้องตาย ดังนั้นเขาจึงชักดาบฟันไปที่เดโอ ทิน เมื่อยอดยุทธกระบี่เดียวเห็นดังนั้นก็ตอบโต้กลับทันที ในตอนนั้นเองเกิดลมพัดจนฝุ่นทรายฟุ้งกระจาย ไม่มีใครมองเห็นกระบวนท่าของทั้งสองได้ ได้ยินเพียงเสียงอาวุธกระทบกัน รอจนกระทั่งฝุ่นจางลง ก็เห็นบาดแผลปรากฏบนศีรษะของไฮเกอร์ ยอดยุทธกระบี่เดียวมองเขาด้วยสายตาชื่นชม เจ้าเรียนวิชากระบี่มาจากใคร ไฮคาไม่ตอบ อิเต๋าเซียนหันหลังเดินจากไป ทุกคนคิดว่าไฮคาแพ้แล้ว ใครจะคิดว่าทันทีที่เขาเดินผ่านศพชายขี้เมา เขาก็ทรุดลงกระทันหัน ถึงอย่างนั้น เขาก็ยังกำดาบของเขาแน่น นั่นคือเกียรติยศตลอดชีวิตของเขา มันใช้มีดเล่มนี้ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นวิญญาณร้ายใต้คมมีดของพี่ฮา ทุกอย่างจบลงหลังจากนั้น ซาลี่เฟยก็รีบขี่ม้าแต่งตัวเต็มยศมาถึง คนไหน จนถึงตอนนี้พี่ฮาก็เพิ่งเข้าใจ ซาลี่เฟยเป็นนักต้มตุ๋นจอมปลอมหลอกลวงต้มคนไปทั่ว ชื่อเสียงของเขาทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้นเอง แต่มันสายเกินไปแล้ว เจ้าของร้านช่างตีเหล็กและชายขี้เมา ต่างก็ตายด้วยมีดของยิปต่อเซียน ซาลี่เฟยเดินไปที่ศพของยิปต่อเซียน และหยิบมีดที่เขาถือแน่นอยู่ในมือไป แน่นอนว่าหลังจากนี้ต้นกำเนิดของมีดเล่มนี้ คงจะกลายเป็นเรื่องราวที่เขาจะเอาไปคุยโม้ได้อีก ข้าไม่อยากจะพูดกับเขาอีกสักคำเดียว เช็ดน้ำตาบนหน้า ฉันเดินทีละก้าวไปหาเจ้าของร้าน แล้วฉันก็คุกเข่าลงต่อหน้าร่างของเขา ตอนนี้พวกคนที่อยากรู้อยากเห็น ก็โผล่หัวออกมาจากในบ้าน อาจจะหลายปีหลังจากนี้ เรื่องนี้ก็ยังคงจะเป็น เรื่องซุบซิบนินทาของพวกเขา แต่ในตอนนี้พวกเขาคงจะรู้สึกโชคดี ที่ไม่ได้ออกหน้าปกป้องอาจารย์ไฮไม่งั้นพวกเขาก็คงจะเหมือนกับคนทั้งสามคนนั้น ต้องตายด้วยดาบของนักดาบเซียน เรื่องราวจบลง อาจารย์ไฮพาน้องสาวออกจากเมืองซองกี พวกเขากำลังจะไปผจญภัยในยุทธภพ มีคนบอกว่านี่เป็นหนึ่งในหนังจีน หนังกำลังภายในที่ลุ่มลึกที่สุด ทั้งเรื่องไม่มีฉากต่อสู้เลยสักฉาก แต่กลับถ่ายทอดจิตวิญญาณแห่งยุทธภพได้อย่างสมบูรณ์แบบ โดยเฉพาะอิตาเซียน กระบวนการที่เขาค่อยๆเข้าใกล้ไฮเกอร์ คนที่ตายด้วยน้ำมือเขา และเรียงกันไปคือเจ้าของร้านตีเหล็กคนเมา พวกเขาเป็นตัวแทนของความเมตตาความถูกต้องและความกล้าหาญ นั่นก็คือความเชื่อมั่นที่แน่วแน่ที่สุดในใจของไฮคา เมื่อเขาเข้าใจในสามสิ่งนี้ นั่นหมายความว่าไฮคาได้เติบโตขึ้น เป็นอัศวินที่แท้จริง